สวัสดีครับ ตอนนี้ PicsArt ของเรา นางเปลี่ยนหน้าตาเลยฮะ เปลี่ยน logo เปลี่ยนไอคอน เป็นสีชมพูนะครับ สวยงามเชียว พอเปิดเข้ามานะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ก็จะเรียงใหม่ ไอคอนก็จะเรียงใหม่นะฮะ ก็นี่เพิ่มรูปอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดรูปให้ดูว่ามันมีอะไรพิเศษขึ้นมานะครับ สมมติผมเปิดรูปคนมานะฮะ คำสั่งที่เพิ่มมาคือนี่ฮะ คำสั่ง Magic ตรงนี้ฮะ กดเข้าไปมันก็จะมีตัวเลือกสำเร็จรูปให้เราได้กดใช้นะฮะ เต็มไปหมดเลย นี่ครับ สมมติกดเข้าไปดูนะฮะ ปุ๊บ อ่าฮะ นี่ฮะ พอใช้ปุ๊บ มันก็จะแต่งให้เราสำเร็จรูปเลย เป็นแนวน่าจะเป็นสีน้ำอะไรนะฮะ พอกดเข้าไปตรงนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นคำสั่งให้เราเล่นนะครับ อันนี้คือคำสั่งจางก็คือความเข้มของภาพนี่เอามากน้อยขนาดไหน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการซ้อนภาพนี่ครับ ก็จะซ้อนแบบไหน สีมันก็จะแบบถูกปรับอัตโนมัติของโปรแกรมมันตั้งให้เรา นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ลองเลือกอีกสักอันสองอัน โอ้โห <laughs> อันนี้เป็น <laughs> ดูตลกดีนะฮะ สมมติไม่เอา เอานี้ดีกว่า อ่าฮะ อันนี้สวย สมมติผมเอาวันนี้แหละ ก็เพื่อนๆก็ไปลองกดเลือกเล่นดูนะครับ ไปลองปรับดู สมมติผมจะเอาหน้าอันนี้ แล้วก็ผมจะใช้ยางลบเหมือนเดิมฮะ ยางลบยังอยู่ ลบส่วนใบหน้าออก ประมาณนี้ เหลือตรงใบหน้าไว้ แล้วก็ผมก็เป็นสีๆแบบนี้ สวยดี ปรับสีหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถูกไปเลยสมมติเราแต่งประมาณนี้ เราก็สามารถซ้อนภาพ ใช้พวกตัวเลือกเข้ามาเสริมได้นะครับนี่อย่างเช่น ภาพตัดปะ ผมจะ ใส่แว่นให้นางหน่อย ลองเล่นดูครับ เดี๋ยวเพิ่มหัวใจให้หน่อย สมมุติว่า เราแต่งภาพเสร็จแล้ว เราสามารถกดเข้าไปเลือกเมจิกอีกรอบได้นะครับ ซ้อนไป2รอบนะฮะ เลือกแบบนี้ ไม่ชอบ สมมติประมาณนี้นะฮะ ผมไม่ชอบ ผมเอาไว้แค่ พื้นหลังผมก็ลบออก อาจจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มนิดนึง ให้ดูเป็นภาพโทนเดียวกัน ประมาณนี้แหละครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ